สวัสดีครับ หัวข้อกรอบความคิด แบบเดิม และกรอบความคิดแบบใหม่ ของภาวะผู้นำ สำหรับองค์การในยุคปัจจุบัน มีแรงผลักดันจากโลกาภิวัตน์ การเมือง เศรษฐกิจ ภูมิศาสตร์ เทคโนโลยีที่ก้าวหน้า ทีมเสมือน ธุรกิจอิเล็กทรอนิกส์ แม้กระทั่งโควิด -19 เองก็ตาม ผู้คนในองค์การทั่วโลกกำลังรู้สึกถึงผลกระทบของแนวโน้มเหล่านี้ เป็นแรงผลักดันเพื่อจะปรับตัว ไปสู่วิถีทางใหม่ในการทำงาน รวมถึงความไม่แน่นอนที่เกิดขึ้น และการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว ผู้นำเองก็ต้องเผชิญกับงานที่ท้าทาย มากขึ้นที่จะดูแลผู้คน สร้างแรงจูงใจให้ทีมของเขาบรรลุเป้าหมาย ในเชิงบวกให้ได้ ต้องการผู้นำที่เข้มแข็งที่จะชี้นำผู้คนผ่านความไม่แน่นอนและความสับสน ที่เป็นช่วงเวลาของการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ผู้นำที่ประสบความสำเร็จในศตวรรษที่ 21 นี้จะตอบสนองต่อ กรอบความคิดแบบใหม่ จากกรอบความคิดแบบเดิม เช่น กรอบความคิดแบบเดิมความมั่นคง กรอบความคิดแบบใหม่การเปลี่ยนแปลงและการจัดการวิกฤต ในอดีตเนี่ยสภาวะแวดล้อมการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นค่อนข้างช้า ผู้นำจำนวนมากจึงคิดว่า เพียงแต่มีบทบาททำให้องค์การสามารถดำเนินการไปได้อย่างปกติสม่ำเสมอ ก็น่าจะเพียงพอแล้วที่จะทำให้องค์การเนี่ยประสบความสำเร็จได้ แต่ในโลกปัจจุบัน มีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ไม่มีสิ่งใดตายตัวแน่นอน กรอบความคิดแบบใหม่ของภาวะผู้นำจึงทำให้รู้ว่า เราต้องอาศัยอยู่ในโลกด้วยความไม่แน่นอน บ่อยครั้งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ก็กลายเป็นวิกฤตส่งผลในวงกว้าง อย่างเช่น เมื่อ ปีพ.ศ. ปลายปีพ.ศ. 2562 จนกระทั่งปีพ.ศ. 2563-64 ที่ผ่านมานี้ ก็เรียกว่าเป็นจุดเริ่มต้นของการเกิดวิกฤตนะครับจากโควิด -19 ที่เกิดขึ้น ก่อนจะลุกลามไปทั่วภูมิภาคจนเป็นประเด็นในระดับโลก ดังนั้นผู้นำที่ดีในยุคปัจจุบันจึงต้องยอมรับการเปลี่ยนแปลงและวิกฤตที่อาจมองไม่เห็น ต้องปรับตัวและเรียนรู้การอยู่รอดให้ได้ ท่ามกลางกระแสการเปลี่ยนแปลงอย่างต่อเนื่อง ตระหนักว่าการเปลี่ยนแปลงคือแหล่งที่มีศักยภาพอันทรงพลัง ที่สร้างโอกาสใหม่ๆที่ดีกว่าเดิม รวมทั้งต้องเป็นศูนย์กลางการเปลี่ยนแปลง จากเน้นความมั่นคงไปสู่การจัดการการเปลี่ยนแปลงและวิกฤตได้